สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะแอดมินก็ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมี สี่ เก้า สาม ห้า สอง หนึ่ง แอดมินให้เด่น แปด นะคะ กับ สอง นะคะ สอง แปด นะคะ ตามได้นะคะ สำหรับเด่น แปด นะคะ ก็จะมี แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า นะคะ สำหรับเด่นสองก็จะมี สอง สาม สอง ห้า โอ้ย สอง เก้า สอง ห้า โอ้ย สอง เก้า เขียนสองรอบนะ จะเขียน สอง ห้า นะทุกคน นี้ สอง ห้า นะคะ อืม โพดโพบงโมสมโอนะคะ นี่ สอง หก ชุดกันนะคะ ก็จะมี สี่ สาม หก เก้า สาม สอง สี่ ห้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น สอง เก้า สอง ห้า แปด สาม แปด ศูนย์ นะคะ แล้วก็ สี่ สาม จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า